ทุเรียน โอ้ยเนาะ แยกกับบักทุเรียนกล่องหนึ่งกล่องเดี๋ยวจะมารีวิวทุเรียนหนึ่งกล่องนะคะสวัสดีค่ะพบกับ แม่โชคอีกแล้วนะคะหนึ่งกล่องนะมาดูได้เลย ซื้อมาแล้วใส่ตู้เย็นไว้ โอ้ของเมืองไทยนี่เห็นโอ้ มีตาเมืองไทยเราเห็นแล้ว นึกว่ากล่องเดียวถ้ามีเยอะกว่านี้แม่โชคก็จะซื้อเยอะกว่านี้ซื้อเยอะกว่านี้ไม่ได้งบประมาณมันไม่จำกัด เรามีรายจ่ายของมันแพงเราก็อะไรไม่ใช่ประหยัดหรอกอ่ะกินน้อยๆเอาแต่กินบ่อยๆเอา <laughs> ประมาณนั้นอ่ะเหมือนกับลดน้ำหนักเนาะกินน้อยๆแต่บ่อยๆได้แต่อย่าแต่อย่ากินเยอะเกินประมาณนะคะ แล้วก็จะเปิดเปิดยากไหมเนี่ยว่าเปิดไม่ยากโอ้ มันหอมเลยนะคะโอ้ย ดูค่ะอันบัก มันคือยุ้มใหญ่แท้อันนี้ โอ้ยุ้มใหญ่อีหลีเลย มันมีลูกเล็กด้วยนี่ ดู ป๊าด แบบจังใหญ่เลยไปเอาจานมาใส่ธรรมดาเนี่ยว้าวดู แล้วมันก็เป็นกำลังกำลังพอดีกินน่ะ หอมหน่อยๆมันกำลังเฮิมน่ะถ้าเป็นบ้านเฮาน่ะ โอ้ยดูค่ะ โอ้ my god ดูจะให้ดู เป็นได้ ดูค่ะไม่ช่วยเอาไว้มันมันกินออกแล้วนี่ถ้ามาวันแรกมันก็จะพอดีนี่เห็นไหมมันกำลังมันกำลังเฮิมนะคะดู ดู ดู ให้ดูทุกขั้นตอน เนี่ยยังไม่ได้นั่นก็ยังนั่น โอเคเราจะมันออกจากกล่องแล้วนะ มันสวยมากเนาะ เดี๋ยวไม่โชคจะแบบว่า ว่าถ่ายมันก่อน เราจะถ่ายทุเรียนก่อน เอาวางไว้นี่ อันเล็กก็น่า เดี๋ยวจะเปิดลูกอันเล็กให้ดูนะคะดูอันเล็กก็ไม่ธรรมดานะคะเนื้อดูแน่น เนื้ออย่างแบบ ถ้ามาวันนั้นกินแล้วมันก็จะแบบว่านะกินแทนมังคุดคือคือไอ้นี่เนาะ มันพอดีพอดู เขาจะกินข้างนี้ดีหรือข้างนี้ดีก่อน คิดว่าอะไรที่ยัดเข้าเต็มปากเต็มคำ น่าจะข้างนี้นี่ เข้าท่าในข้างนี้ดูค่ะ โอเคเราจะวิธีกินทุเรียนที่ถูกต้อง <laughs> เอาแบบพุมนิดนึง <laughs> จับไว้เลยแล้วอ้าปากกว้างๆแล้วก็ยัดเข้าไป อืม อืมอร่อย คนละต้นที่แม่โชคเคยซื้อมาคนละยี่ห้อมันก็จะกิน อันนี้มันไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะมันจะกินแบบ แล้วก็อร่อยอ่ะ อร่อยเหมือนกัน <laughs> แต่เลยคนละแบบ เนาะ ม้วนแล้วหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็ม้วนแล้วก็เอ็ก ปั๊บเข้า <laughs> ปั๊บเข้าแล้วก็มาจับทุเรียนกินจุ๊บ เอาก็ออกแล้วก็ยิ้ม <laughs> อืม อืม มาทำ โอ้ my god เนื้อมันแน่นนะคะกินนิดเดียวเนี่ยจะจุกเนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้กินขนมจีนกับ มาหนึ่งสองถ้วย <laughs> ก่อนที่จะมากินทุเรียนนะ ขนมจีนเอ่อ ทุเรียนมันถูกน้ำจริงๆนะ มันจะมีรสชาติต่างกัน เพราะว่าครั้งก่อนที่แม่ซื้อกินทุกกล่องมันจะอธิบายยังไงทุเรียนถูกน้ำเราจะกินเราจะรู้นะ แต่ว่ามันสวยค่ะแล้วรสชาติมันก็หวานแต่มันกินเข้าไปเหมือน <laughs> อธิบายไม่ถูกนะแต่รู้ว่าเหมือนกับทุเรียน ถูกน้ำ แต่ยอมรับว่ามันสวยแล้วมันก็อร่อยนะรสชาติมันไม่ได้หวานจี๊ดมันไม่ได้หวานแบบนั่นเพราะว่ามันเป็นมันกำลังเฮิมนะคะ เพราะว่าตอนที่เข้ามาก็ ก็อร่อยสวยด้วยแต่ว่า เราเราอธิบายให้ฟังว่ามันเรากินแล้วรู้สึกงั้นแต่มันอาจจะไม่ใช่นะเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นเซียนอันดับหนึ่งในการกินทุเรียนแต่เรารู้สึกอย่างนั้นเรากินประจำนะคะ อืม เห็นไหม อืม เนื้อมันแบบสวยมาก เหมือนทุเรียนโลละหมื่นสองหมื่นเลยเนี่ย เนื้อมันอะ แต่มันความมันอิ่มน่ะ ดู <laughs> Oh my god จะรีวิวอัน อันยุมเล็กให้ดูก่อน เยอะๆมันก็อร่อยเหมือนกันนะ เล็กใหญ่ก็อร่อยเหมือนกัน โอ้ โอ้ ซิ่งไปเลย <laughs> จับไว้แน่นๆอ้าปากกว้างๆ <laughs> อืม แทบจะไม่เม็ดหรอก บางทีเม็ดเล็กๆนี่อร่อยอ่ะ นะเพราะมันไม่ได้สุกมากถ้ามันสุกกว่านี้มันจะหวานเนาะครั้งก่อนแม่โชคกินอีกกล่องนั้นมีคนละยี่ห้อนะมันจะหวานแล้วมันจะกินแบบมันทุเรียนลูกนั้นจะไม่ถูกน้ำมันหวานแบบ บอกไม่ถูก <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย มารีวิวทุเรียนจบแล้ว โชคดีทุกคน